ดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับ วันนี้มาวัดบ้านด่านครับ นี่ครับฮะ เที่ยวงานวัดบ้านด่านครับนี่ วันนี้มีระเบียบวาทศิลป์ครับขึ้นสุดท้าย เข้าไปครับคุณงานฟรีวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษ
คนละห้าบาททุกบาท
นะครับแต่ต้อง
รับได้ขึ้นได้เลยนะ
ตรวจบัตรครับ
อุบลหรือไม่มาจากอุบลบอก
ร้านค้าว่าใครหลายประเดี๋ยวครับ
ถามผู้ใหญ่ว่าอยู่จังหวัดไหนเขาบอกมาจากสกลนคร
นี่ครับข้างหน้านี่เวทีระเบียบวาทศิลป์ครับ
มางานบันดาลมาผมนะครับ ห้าบาทสิบบาทช่วยเหลือกัน
พี่
ครับช่วยเหลือกันนะครับ
เอาถือ เขาใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตร
บาทสองบาทห้าบาท นะครับสิบบาททั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.
นี่ครับงานฟรีครับมื้อนี้
ราศีสไลยทั้งฝ่ายปกครองจากทางอำเภอราศีสไลยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารนะครับชาวทหารแล้วก็
ทำบุญทำบุญทำบุญนำกันครับงานฟรีระเบียบวาทศิลป์โอ้ท่านน่ะ
คณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำชุมชนนะครับเรา
สาธุเห็นบุญน้ำหลวงพ่อทองเด้อครับผม
ให้พี่น้องเข้าเด็กเขาอย่างเดียว โอ้ยไงคือบุญบังไฟนะครับเนาะเอา
เอาคือบ่ให้
นะครับ เที่ยวให้สนุกสนานนะครับเที่ยววัดบ้านด่านวัดบ้านด่านคือ
นะครับเอาก่อนจะเข้าไป ก่อนที่เข้าไป
ในเขตนี้ก็คือกำลัง
หลายขั้นตอนครับเปิดเบิ่งเลยครับ
พอมีเงินกับเขาไปเลยเด้อบริวารขั้นไว้เด้อ
เปิดเปิดครับ มีแต่โทรศัพท์กับกระเป๋ากัน โอ้ที่โล่งหลายอยู่ตัวนี่
เขาไว้ในโลกนะครับ
เอา
เพราะว่าการไฟฟ้าที่จะซื้อ
เอาพื้นที่กว้างขวางครับนี่ งานใส่บาตรครับนี่พื้นที่กว้างขวางครับ โอ้ระเบียบวาทศิลป์ครับนี่ ครับ ทีมงานครับ ครับโอ้ปีนี้หมอลำมาลงทงหน้าอย่างดีครับ บรรยากาศครับพูดละเป็นอาหารมิตรพูดละจึงบ่บัง หามอง เพราะว่าจะได้คนก็หลายแน่นอนน่ะมื้อนี้ คันนี้นี่สิบังกันแท้เด้นี่นั่งนี่บังกันแท้เด้นี่
เอาเชิญครับพี่น้องวันน้อยครับเด้อชาวอำเภอราศีโอ้เขาเศร้าหมดแล้ว
คน พูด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 
เออ
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับ
แต่ที่ถึงจะเป็นครับ
ไปทางไหนก็มีแต่ศาสตร์ครับ บรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศนั้นหาปูศาสตร์เบิ่งหมอลำครับนี่
ปลาต้มสุกตาแม่ประมาณของเราแล้วครับพี่น้องทางไหนสนใจก็ยางเขาบ้านนะครับยางเขามาเด้อแม่ค้าเรากัดดอกคัดเดียวไว้แล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับขึ้นไปขึ้นไป
แล้ว ไหน
ทางนี้บ่ ครับเบิ่งบรรยากาศครับ นี่อันนี้ก็ได้ เอานี้ละ เอาพูดนี้ละไม่ใช่ว่าถ้าคุณขอบกันแท้คุณ
เอานี้เข้าบางนี้
ตัวนี้ เอานี่ละอย่างเด็ดทั้งกลางเออ นี่ครับบรรยากาศครับปูศาสตร์ อู้คนหลายครับ เอฟ ซี ระเบียบวาทะศิลป์ นะครับคนหลายครับนี่นี่ระเบียบวาทะศิลป์ คักเลยครับนี่
ไปเลย
นั่น
ไปมือด่างเลย
พุ่นมันพูดได้พื้นเดียวคือบ่มื้อนี้มันยังพูดน้ำกันเบิดนี่
เอาวางนี้นี่
เอาบางนี้ก็ได้มันยังได้น้ำกันเบิด
นี่แม่
นี่แม่เขาปู แม่เขาจ้องไว้แล้วเหรอ เอาหมองนี้ละ เอา เอาเบิ่งบรรยากาศครับนี่ ระเบียบวาทะศิลป์
ไอ้สามอันอยู่กันหนึ่งเลย
พุ่นสาวนางอยู่พุ่น ใช่เหรอ พุ่น
เขาบอกว่าไม่พูด ไม่พูด
หามองหามองนี่ครับอ่ะ บรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาปูสาดเบิ่งหมอลำเนี่ย
อย่าบอกว่าอีก
อืม
มาสิพี่ อย่ามาพี่
ยับเอากันเด้อมื้อนี้ เอาต่อกันมาพี่ต่อกันมาพี่เออ
แท้
เออเขาไม่ยังอ่ะ เอาหมดนี้ก็ได้ พี่
ไปไกลอะผม
<laughs> เออ เอาเบิ่ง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 ครับ เนี่ยบรรยากาศครับระเบียบวาทะศิลป์มื้อนี้ มาทันพอดีครับบ่ทันเล่น มาทันพอดีหมอลำบ่ทันเล่น โอ้ ประมาณสี่ทุ่มหมดแล้วครับนี่ หมอลำยังสิเล่น นะครับอ่ะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับเด้อกับ ช่อง YouTube คุณหรรษาพาม่วนครับ พาเลาะมื้อนี้ครับมาไกลครับวัดบ้านด่าน วัดบ้านด่านนอนผมครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ กับงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อทองครับ มื้อนี้ เบิ่งหมอลำฟรีระเบียบวาทะศิลป์สอดแจ้งเลยครับมื้อนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ